เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ กว่าที่ทุกคนจะได้มาดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็อาจจะผ่านไปเป็นวัน เป็นเดือน หรืออาจจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการทักทายผมที่อัดคลิปอยู่ในวันนี้นั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เอโยโยโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาพาทุกคนนะครับเลือกกันว่าเผ่าตื่น วี สี่ ของกูเนี่ยเราจะเล่นสายไหนดีนะครับ อ่า ให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเรา แต่ ผมมองดูแล้วนะสำหรับเผ่ากูลครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันก็ ฟาร์มได้ทั้งคู่นะ แล้วก็ เอาไป พี วี พี ได้ทั้งคู่ด้วยเหมือนกันนะครับ อืม ผมก็ไม่รู้ว่าว่ามันยังไงอะผมก็ไม่ใช่สายเผ่ากูลด้วยนะครับ ผมแทบไม่เคยได้จับไม่เคยได้เล่นเลย แต่ก็จะอธิบายความสามารถทั้งหมดให้ฟังกันละกันนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยลองไปเลือกเอาว่า เออ ดูดูแล้วเนี่ย เอาไปฟาร์มน่าจะเป็นยังไงวะ หรือเอาไป พี วี พี มันจะออกมาเป็นยังไง เออ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เอาละครับทุกคนครับ เรามาแปลงร่างกันดีกว่า นี่ สำหรับสายที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือสายเฟืองสีแดงคู่นะครับ ความสามารถของเขานะครับ ก็คือมันจะดูดเลือดแรงนะทุกคน เนี่ยในการโจมตีของเราแต่ละครั้งอะ เดี๋ยวทุกคนดูนะครับ เห็นปะ เออ ต่อยทีนึงนี่แบบเลือดเด้งขึ้นมาปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลยนะครับ ก็ พูดง่ายๆก็คือมันดูดเลือดแรงนั่นแหละสำหรับสายเฟืองสีแดงคู่ มีแค่นี้เลยจริงๆครับ แต่มันจะมีความสามารถของเฟืองสีน้ำเงินเนี่ยติดมาด้วยนะครับ ก็คือความสามารถของมันเนี่ยจะทำให้ศัตรูนะครับที่อยู่ในวงดำๆของเราเนี่ยเดินช้าลง แล้วก็ เอ่อหน้าจอเนี่ยจะเป็นสีดำๆนะครับ ก็คือ หน้ามืดอะหน้ามืดตามัวอะไรประมาณนั้น แล้วคนที่อยู่ในวงของเราเนี่ยก็ไม่สามารถนะครับที่จะฮิวเลือดตัวเองได้ด้วย คือโดนเราเอ่อดูดเลือดแล้วใช่ไหม เขาเองเนี่ยก็ไม่สามารถฮิวเลือดได้ด้วยนะครับ ถ้าอยู่ในวงของเราเนาะ อืม ปกติอ่ะ อ่ายืนเฉยๆเลือดมันจะเด้งเองใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้ายืนในวงเนี้ยยืนยังไงเลือดก็ไม่เด้งนะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผม ให้ดูความสามารถในการดูดเลือดของมันว่า อุ้ย มันจะแรงแค่ไหนนะครับ โอเคมา ได้อยู่นะ อ๋อโอเคครับทุกคนก็คือที่ทุกคนเนี่ยเห็นเลือดมันเด้งน้อยนะครับจริงๆอ่ะถ้าเป็นผู้เล่นนะครับย้ำนะครับว่าถ้าเป็นผู้เล่นมันจะเด้งเยอะกว่านี้ครับเพราะว่าในเฟืองสีแดงอ่ะมันวงเล็บไว้นะครับว่าความสามารถนี้มันจะอ่อนแอนะครับเวลาใช้กับมอนก็คือเวลาตีมอนเนี่ยเลือดมันจะไม่ค่อยเด้งแต่ถ้าไปตีผู้เล่นนะครับเลือดมันจะเด้งขึ้นมาแบบหวบหวบหวบเลยเอออะไรประมาณนี้ อ่าทุกคนครับแล้วก็มันจะมีอีกหนึ่งความสามารถนะครับก็คือความสามารถของเผ่ากูลเนี่ยที่มันจะคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเผ่ากูลมันจะเป็นเผ่าที่พิเศษนิดนึงนะครับเวลาตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมี passive อะไรผมก็ไม่แน่ใจนะถ้าใครรู้ passive เกี่ยวกับเผ่ากูลเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับก็คือเผ่ากูลเนี่ย passive ของมันจะใช้ได้แค่ในตอนกลางคืนใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดเผ่าตื่นในตอนกลางวันนะครับในตอนกลางวันเนี่ยก็จะมีความสามารถเดียวกับในตอนกลางคืนเลยครับก็คือ passive ในตอนกลางคืนเนี่ยสามารถใช้ในตอนกลางวันได้นั่นเองนะครับทุกคน สำหรับเผ่ากูล วี สี่ ตื่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์หลายอย่างนะครับอืมใช่ค่อนข้างมีประโยชน์หลายอย่างเลยจริง <laughs> ทั้งตาบอดนะครับความสามารถในตอนกลางคืนก็ใช้ในตอนกลางวันได้แถมยังปฏิเสธการดูดเลือดเอ้ยไม่ใช่ปฏิเสธการเพิ่มเลือดอีกนะครับเวลาศัตรูมาอยู่ในวงแล้วศัตรูที่อยู่ในวงของเราเนี่ยก็จะหน้ามืดด้วยคือความสามารถมันเยอะจริงอะทุกคนหลายอย่างมากๆนะครับ <laughs> คือถ้าให้อธิบายเนี่ยบางทียังอธิบายไม่เหมือนเดิมเลยเพราะว่ามันเยอะจนจำไม่ได้นะครับแล้วก็บางคนสงสัยนะครับว่าพี่ครับผมมีอีกาแล้วทำไมเวลาผม dash เนี่ยมันไม่มี damage ครับผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมอันนี้เป็นสายเฟืองสีแดงคู่มันจะมีอีกาบินครับแต่เวลา dash มันไม่มี damage ครับนี่เห็นไหมอ่ะงงไหมงงครับแต่ถ้าเป็นเฟืองสีฟ้าคู่นะครับไม่มีอีกาครับแต่เวลา dash แล้วมี damage <laughs> ผมก็เลยงงด้วยเหมือนกันครับว่าเพราะอะไรแล้วทำไมถ้าพูดถึงการฟาร์มนะครับทุกคนสำหรับสายนี้เนี่ยผมว่าอืมไม่เหมาะกับการฟาร์มครับเอาไป พี วี พี น่าจะคุ้มกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็วงเล็บไว้แล้วนะครับว่ามันจะอ่อนแอนะครับความสามารถในการดูดเลือดเนี่ยมันจะอ่อนแอเวลาตีกับ monster นะครับเออผมก็เลยมองว่ามันไม่คุ้มอะเพราะว่ามันเราเอาไปตีคนใช่ไหมเออถ้าจะเอาไป พี วี พี อะถ้าผมเข้าใจผิดนะก็ต้องขออภัยด้วยแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่ามันเขียนว่าอย่างนั้นนะครับเออผมก็แนะนำว่าถ้าจะเอาไปฟาร์มเนี่ยเอาไป พี วี พี ดีกว่าโอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับสายอีกหนึ่งสายนะครับก็คือเฟืองสีน้ำเงินคู่นั่นเองนะครับสำหรับสายเฟืองสีน้ำเงินคู่นะครับทุกคนไม่มีอีกาแต่เวลา dash มี damage ครับนี่เห็นไหมอ่าสิ่งที่เราได้เพิ่มมานะครับนี่ dash แล้วมี damage อันนี้เนี่ยเอาไว้ฟาร์มดีนะครับผมว่านะ <laughs> แต่ พี วี พี ก็โหดนะเอาจริงๆเว้ยทำไมมอนมันตีแรงจังวะ โอเคตายแล้วนะครับ ความสามารถหลักๆของอ่าสายเฟืองสีน้ำเงินคู่นะครับ ความสามารถที่หายไปก่อนแล้วกันนะ ก็คือดูดเลือดแรงนะครับ แต่ถามว่ายังดูดเลือดอยู่ไหม ยังดูดเลือดอยู่ครับ แต่จะไม่แรงเท่าสายที่แล้ว แต่สิ่งที่เราจะได้เพิ่มขึ้นมาก็คือวงมันจะใหญ่ขึ้นครับ แล้วเวลา dash จะมีอีกาครับ นี่เห็นไหมมี damage ครับ เวลา dash อ่าศัตรูอยู่ในวงก็ยังหน้ามืดเหมือนเดิม แล้วก็เวลาอยู่ในวงก็ไม่สามารถฮิวเลือดได้เหมือนเดิมนะครับ มีอะไรอีก อ่ะ แล้วก็ความสามารถนะครับ passive ของเผ่ากูลในตอนกลางคืนก็สามารถใช้ในตอนกลางวันได้เหมือนเดิมครับ หลักๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแล้วนะครับทุกคน มันก็คล้ายๆกับสายเมื่อกี้แหละ แค่ดูดเลือดเนี่ยจะเบาลงนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือไอ้อีกานี่แหละครับ เนี่ยเวลา dash มันจะมีอีกาเนาะ อ่า ส่วนไอ้หน้ามืด แล้วก็อ่าปฏิเสธการเพิ่มเลือดนะครับในวง แล้วก็อะไรอีกนะ อ่า มันมีอะไรนะ <laughs> ลืมจริงๆ เผ่ากูลเนี่ย อ่านกี่ทีก็ลืมนะครับ ไอ้ความสามารถในตอนกลางคืนสามารถใช้ในตอนกลางวันได้นะครับ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ อืม สรุปเลยนะ เอาง่ายๆเลยนะทุกคน ไอ้ที่มันหายไปคือดูดเลือดแรง ถามว่าอยู่ไหมยังอยู่ครับ แต่จะเบาลง แต่สิ่งที่ได้เพิ่มมาก็คือเวลา dash อีกาเนี่ยมันจะออกมากัดกัดกัดนะครับ อืม แค่นั้นแหละ <laughs> ที่เหลือเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ โอเค เข้าใจตรงกันประมาณนี้ จะได้ไม่งง เพราะว่าผมเป็นคนที่บางทีก็อธิบายงงนะครับ สำหรับสายนี้นะครับ ถ้าพูดถึงการฟาร์มเนี่ย ผมก็มองว่าก็เหมาะนะ เพราะว่าเวลา dash มันมีเอ่ออีกานะครับ ออกมากัด monster หรือศัตรู แล้วก็อืมถ้าถามว่าเอาไป พี วี พี ได้ไหม ผมก็มองว่ามันก็ยังโอเค จริงๆอะเผ่ากูลอะมันได้ทั้ง พี วี พี แล้วก็ได้ทั้งฟาร์มเลยนะทุกคน แต่อยู่ที่ทุกคนจะเลือกเลยว่าอยากได้อีกาไหม หรือว่าอยากได้ดูดเลือดแรงนะครับ อืมสองอย่างเนี่ยลองเลือกเอาเนาะ โอเคครับทุกคนครับสำหรับเผ่ากูลเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็อยู่ที่ทุกคนจะเลือกแล้วว่าเอ่อจะเล่นสายไหนดี อยากได้อีกาหรืออยากได้ดูดเลือดแรงนะครับ ก็ลองไปเลือกเลือกเอาเนาะ ทั้งคู่เนี่ยผมก็มองว่ามันก็ฟาร์มดี พี วี พี ดีทั้งคู่นั่นแหละครับ โอเค ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。